นี่ อันนี้ตัวจุ จุกับมีจุจุนี่กินกับไอ้แจ่วปกครับพี่น้องนี่นี่อืมกุ้งสดๆแล้วกินเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้ตำกุ้งนะครับผมหรือว่าแจ่วกุ้ง มีทั้งแจ่วปกพร้อมมากินแบบจุน้ำนะครับพี่น้องอืมอันนี้สดๆนะครับนี่นี่อันนี้ตัวจุจุกับมีจุจุนี่กินกับไอ้แจ่วปกครับพี่น้องนี่บ้านบ่าวแดงกินแบบนี้คือจังเขาไปหากุ้งหาหยังตามห้วยตามหยังนะครับ พี่น้องนี่แจ่วปกแจ่วมะกอกนี่อืมกุ้งสดๆแล้วกินเลยอืมตัวนี้จะเป็นในแจ่วกุ้ง บ้านผมฮ้องตำกุ้งใส่มะกอกหนาวเย็นครับอืมแซ่บได้พี่น้องตำแจ่วปกซะก่อนครับแบบตำอันนี้ <coughs> โอ้ยคุยเอาเข้าท่า ผักชีลาว <laughs> คุณแม่ปลูกเองครับ มาจากหน้าหิมห้วยทรายแหละพี่น้อง มาจากสวนห้วยทรายนั่นนี่ อืม คักครับ แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งตำกุ้งเพิ่นมาครับ ลมพัดเย็นวีวีพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องคนใดเดินทางกลับบ้านแล้วก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยมากินตำกุ้งแจ่วกุ้งกันครับ อืมโอ้ อืม พอดีกิน มะกอกหลายหน่วยโพดครับ หาบ่งจ้ำแจ่วสิลงถ้วยก็บ่มี <laughs> อืม โอ้จวดจวด <coughs> ครับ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  โอ้ย ก็เสบ่มีลูกโดดพี่น้อง ยังจวด ถ้ากุ้งห้วยอะ ตัวดำๆตามวังฮะ หนวดมันแข็งพี่น้องถ้ากุ้งห้วย ห้วยแบบ ที่มันมีน้ำตลอดนะ บ่ได้แบบเป็นเป็นน้ำวังฮะ หนวดอ่อนนะครับ กุ้งตัวดำมันสิหนวดแข็งกุ้งกุ้งตัวขาวนี่สิหนวดอ่อน อืม งามเลยผักหอม ใส่มะกอก พูดนะ โอ้ย โอ้ย จวดน้ำไอ้ จวดน้ำแจ่ว ปาโถ เผ็ดครับ <laughs> โอ้ย นะครับพี่น้องอะฝากพี่น้องสู่คู่สุคนนะครับ เมนูนี้ พี่น้องคนใดบ่กินกุ้งสด บ่าวแดงก็กราบขอโทษขออภัยนำนะครับผม ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆนำกัน ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สุคน ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่าได้มาผ่านนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันกับบ่าวแดงคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ